ท้องจะอิ่ม ก็เกิดจากผลแห่งปากของเขา เขาจะหนำใจ เพราะผลอันเกิดจากริมฝีปากของตน ความตายและความเป็นอยู่ที่อำนาจ ของลิ้น และบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน ค่ะ เป็น พระธรรม ของพระเจ้านะคะ ผ่านพระคัมภีร์ไบเบิลค่ะ อยู่ในพระธรรม สุภาษิตนะคะ จะบอกว่า ปากและลิ้นของเราเนี่ย สำคัญมากค่ะ สำคัญ มากในการ ใช้ชีวิตของเราในแต่ละวินาที นาที ชั่วโมง และทั้งวันนะคะ อ่าก็มีนะคะสุภาษิตไทยก็ก็มีบอกว่า ปากดีเป็นศรีแก่ปาก อ่าอะไรต่างๆนะคะที่จะบอกว่า หลายๆคนนะคะ ก็พลาดจุดนี้มากโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ จะบอกว่า เอ่อ เช้าขึ้นมาก็พูดแต่ เรื่องลบๆปัญหาต่างๆหรือบ่น เออเครียดอะไรต่างๆซึ่งจะบอกว่า มันก็ออกมา เป็นคำพูดใช่ไหมคะ ซึ่งคำพูดเนี่ย ก่อนที่จะพูดออกมา มันก็จะ มีความคิดก่อนใช่ไหมคะ เราคิดอะไรออกมา เราก็จะ พูดออกมานะคะ จะบอกว่ามันสำคัญจริงๆค่ะ หากเราย้ำ คิดย้ำพูดย้ำทำ ในเรื่องลบๆชีวิตของเรา ผลมันก็จะออกมาแบบลบๆแต่ถ้าเราคิด ในสิ่งที่มันเป็นบวก มันดี อ่ะบางทีมันเราต้องมาแยกให้ออกนะคะว่ามันเป็นบวกนี่บวกยังไง มันมันดีนี่ดียังไง ดีคือ เราคิดแล้ว แบบนี้ผลลัพธ์มันออกมาแล้วแบบเราฟังแล้วชื่นเราคิดแล้วเรายังชื่นใจอ่ะมีความสุขอ่ะ <laughs> มีความสุขอ่ะ นะคะเป็นมันเป็นประโยชน์แก่ผู้ตัวเราแล้วก็ผู้อื่น อันเนี้ยอันเนี้ยดีนี่ดีค่ะอ่าฮะแต่ทีเนี้ยมันก็มันมันก็มีแบบดีถูกต้องเลยนะอืมดูมันมันไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็ดีหมดนะไม่ใช่หลายๆคนจะหลงประเด็นตรงนี้คิดว่าอะไรอะไรก็ดีหมดไม่ใช่นะคะ อ่าดีที่สุดเนี่ยจะบอกว่าดี ต้องถูกต้องด้วย มันถึงจะไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนะคะ <laughs> นะคะอ่าก็จะบอกว่า เอ่อ มีหลายๆคนนะคะ จะยกตัวอย่างเนาะ ซึ่งบางคนอาจจะ อกหักอ่ะอกหักอ่าอกหัก อ่าช้ำรักโอ้ ก็เสียใจเนาะโอดควรโทษโทษ โน่นนี่นั่นเขาไม่เขาไม่ดี อย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยอ่าตำหนิอ่าโทษผู้อื่นต่างๆนานาคือมันเป็นความคิดที่ไม่ดีนะ แล้วอ่าเขาก็ อกหักเนี่ย เขาไปฟังเพลง ที่แบบโอ้โหเพลงอกหักเพลงเศร้าเศร้านะก็คือวันทั้งวันก็วนเนื้อสมองความคิดของเรา วนแต่เรื่องเดิมๆแล้วก็พูดออกมาก็เป็นเรื่องเดิมๆนะคะ แล้วการที่เราย้ำ คิดย้ำพูดย้ำทำแต่เรื่องเดิมๆมันก็ฝังเข้าไปใน สมองของเราเป็น เป็น mindset ไปเลยเป็นเป็นความคิดของฉันเป็นแบบนี้เลย แล้วการกระทำก็เดิมๆนะคะจะบอกว่าจะออกจากจุดเดิมยากมาก แล้วถ้าเราจะไป ไปเจอคนใหม่นะคะสมมุติว่าไปเจอคนใหม่แล้วก็จะมาแบบเดิมๆอย่างนี้แหละเอาอ้าวกลัวอกหักเดี๋ยวอะไรแต่มันมันมันวนอยู่ฉะนั้นจำเป็นในแต่ละวัน ที่เราจะต้อง ก่อนนอน นะคะ เช็คเลยค่ะอะไรที่เป็นลบ อะไรที่ความคิดลบๆอะไรที่เป็นปัญหา เคลียร์มันออกไปค่ะเอามาจดเลยจดใส่กระดาษเลยก็ได้ค่ะมันจะได้เห็นชัดเจนนะ จดใส่กระดาษเลยหัวข้อแต่ละข้อแต่ละข้อ อ่า แล้วพอเห็นคือมันต้องรีดออกมานะคะบางทีแบบบางทีเราเราเราคิดตั้งแต่เช้าบางทีเราก็ลืมแต่รู้ไหมว่ามันถูกฝังแล้วมันถูกฝัง คำพูดเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือนเหมือนเมล็ดพันธุ์ อือฮึ ถ้าหัวใจเราหรือหรือสมองหรือความคิด ต่างๆของเราสมองของเรานะคะระบบความจำของเรามันมันเปรียบเหมือนดินเนี่ย ถ้าคำพูดของเรามันตกลงไปแล้วจะบอกว่ามันตกลงไปแล้วยังไงมันก็เกิดผลนะคุณนะ <laughs> ยังไงมันก็เกิดผลนะยิ่งคุณไปอ่าอย่างอกหักก็ไปฟังเพลงเศร้าๆไปคุยแต่เรื่องเศร้าๆอกหักทั้งวันนั่นคือการรดน้ำให้มันอย่างดี ทำไมมันจะไม่โตถูกไหมคะมันก็โตขึ้น ฉะนั้นมันก็โตแล้วก็มันก็เกิดผล มันส่งผลเป็นตัวตนของเราก็เป็นแบบนั้นตามความคิดและการกระทำของเรา ฉะนั้นวันวันหนึ่งก่อนนอนคุณ นะฮะหรือคิดได้เมื่อไหร่ จัดการทำลายมันเลยความคิดเป็นลบนะคะอย่าให้มันเหลือ อ่าก่อนนอนหลับจะตื่นถึงพรุ่งนี้เช้าอย่าให้มันเหลือซากเอางั้นดีกว่าค่ะอย่าให้มันเหลือซากนะคะ ไม่งั้นน่ะ ชีวิตของเราก็อยู่ในแพลตฟอร์มเดิมๆไม่เปลี่ยนค่ะถ้าไม่เปลี่ยนความคิดชีวิตไม่เปลี่ยนนะคะหลายๆคนนะคะที่จบชีวิตลง ไว เกินกว่า ควรที่จะเป็น เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็ง หรืออกหักหรือใครทำร้ายเนี่ย คือมันจะ ชีวิตมันจะไม่มีความสุขและแบบ อายุสั้นน่ะคุณ ที่แรก ก็ ไม่ได้ไปหาหมอ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็ง ก็ยังแบบโอ้น่าน่าชื่นอ่ายังหัวเราะยิ้มได้นะแต่พอไปหาหมอ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เหลือเวลาอีก สามเดือนคุณตายแน่อ้าวแล้วทีนี้ คุณรู้ไหม อือ ผลปรากฏว่าคนคนนั้นยังไม่ถึงสามเดือนเลยตายซะก่อนแล้ว นะคะอาจจะเดือนเดียวก็ตายเพราะ อะไรคะ เพราะ เขาเอาคำพูดนั้นนะ มาย้ำคิดย้ำทำอยู่ในในในหัวของเขามันก็เป็นเหมือนยาพิษอ่ะคุณ ยาพิษอะแทรกซึมไปทุกอนูทุกวันทุกวันสุดท้าย ก็ตายก่อนกำหนดด้วยซ้ำไป นั่นคือคำพูด ที่เป็นลบ แต่จะบอกว่าก็หลายๆเคส ที่รู้ว่าหมอบอกฟันธงนี่คุณเหลือเวลาของคุณเหลืออยู่แค่สามเดือน แต่คนนั้นน่ะ ไม่ยอมจำนน ไม่ยอมไม่เชื่อ ไม่เชื่อฉันไม่รับเอาคำนี้ ฉันไม่เป็นมะเร็งฉันจะมีชีวิตต่ออยู่ ฉันจะแข็งแรงเขาเปลี่ยนเลยเขาหักมุมเลยคุณหักมุมเลยแล้วก็ ฝัง ชิปลงเลยคือ แบบบอกกับตัวเองทุกวันว่าฉันไม่เป็นมะเร็งฉันจะมีร่างกายที่แข็งแรงและอายุฉันจะยืนยาวทุกวันทุกวัน แล้วใครที่มาพูดเรื่องลบๆเรื่องชีวิตของเขาอะว่าแต่เหลือกี่วันกี่เดือนเขา จะทำลายมันทันที คือฟังแต่เขาก็แบบ ลิดมันออกจากสมองทันทีแต่คนฉลาด ก็ จะไม่อยู่ในบรรยากาศหรือสิ่งแวดล้อมที่คำพูดลบๆเพราะจะบอกว่าคำพูดมันคือเมล็ด ตกลงเมื่อไหร่มันก็จะเกิดผลฉะนั้นเอาตัวเองออกจากสังคมที่พูดลบๆอันนี้จะบอกว่าสำคัญมาก ปกป้องตัวเองนะ บางคนอาจจะ หลายๆคนนะคะ รอดค่ะรอดรอดเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะชีวิตเปลี่ยน ที่เพชรพูดได้เนี่ยจะบอกว่าเพชรใช้กับตัวเพชร มาตลอด นะคะ เจอเรื่องลบๆบ่อยมากเจอแบบโหชีวิตแบบสุดๆอะแต่แบบหักมุมทันที อือ กูจะเจอในสิ่งที่ดียิ่งกว่านี่ ขอบคุณขอบคุณพระเจ้าที่ที่ให้ที่ให้แบบ ที่ให้เป็นแบบนี้นะคะที่ พอเจอเรื่องลบๆเพชรนี่จะเป็นคนเจอปัญหาเยอะมาก เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมชีวิตเราจะต้องเจอปัญหาอะไรคะนี่ทำไมทำไมแต่จะบอกว่าเราก็มีคำตอบแล้ว ตอนนี้มีคำตอบแล้ว คนที่ทำงานมาก คนที่ แอคทีฟมากคนที่ทำอะไรเยอะอ่ะคุณกล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือ จะบอกว่า มันก็เจอปัญหามาก มันเป็นเรื่องของธรรมดาคุณ อยู่เฉยๆนั่นแหละขณะอยู่เฉยๆยังมีปัญหาเลย นะคะจะบอกให้อยู่เฉยๆก็ยังมีปัญหาเลยอ่า แล้วถ้าทำอ่ะมันจะ มากยิ่งกว่าไหมปัญหา อือฮึค่ะมันย่อมมากยิ่งกว่า อ่าฮะแต่ตอนนี้จะบอกว่าตอนนี้ ที่ถ้ามองย้อนกลับไปโอ้ ขอบคุณด้วยซ้ำไปนะคะ ขอบคุณด้วยซ้ำไปเราได้เรียนรู้ปัญหาแล้วเราก็ได้ อ่า อ่าเจอปัญหาเจอปัญหาแล้วเราก็เรียนรู้ไปกับมันแล้วก็ ออกจากปัญหา นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ขอบคุณที่ที่ได้สติปัญญา จากพระเจ้าในวิธีคิดนะคะแล้วก็ พระคัมภีร์ก็ยืนยันนะคะว่า ความเป็นความตายอยู่ที่อำนาจของปากและลิ้นเช้าขึ้นมาบอกว่าไม่มีเงินไม่มีเงินขอร้องเถอะค่ะคุณอย่าพูดคำว่าไม่มีเงิน ยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่ เท่ากับคุณเงินที่คุณมีอยู่แล้วมันกำลังจะ ลอยออกจากกระเป๋าตังของคุณ คุณไม่จำบางคนบอกว่ามันความจริงมันเป็นความจริงมันเป็นความจริง พูดความจริง อ่าลองไม่พูดความจริงบ้างก็ได้นะ ถ้าผลมันจะออกมา เป็นบวก เป็นดี อ่า เราใช้ความเชื่อ ความเชื่อคือ สิ่งที่ตาเรายังมองไม่เห็น แต่เราเชื่อ ว่ามันเป็นไปได้และมีอยู่จริง มองในกระเป๋าตังค์ ไม่มีตังค์ ฉันเชื่อว่าวันนี้ตังค์ฉันจะเข้ามาเต็มกระเป๋าฉันเชื่อว่าวันนี้ ฉันจะมีเงิน ฉันจะไม่ขาดแคลน คุณลองให้ คำพูดแบบนี้ ตอกย้ำเข้าไปเข้าไป ผลมันจะออกมาท้าพิสูจน์เลยท้าท้าเลยนะคะ อ่า มันจะมันจะมาจริง แล้วอะไรที่ ข่าวลบๆที่สื่อป้อนน่ะ คุณรู้อยู่แล้วว่ามันมีอยู่จริงแต่ไม่จำเป็นที่ต้องไปฟังซ้ำๆไอ้โควิดโควิดเออโน่นนี่นั่นโควิดอ่ะเราเรารู้เราเราไม่ใช่คนตกข่าวหรอกนะคะ ไม่มีเรียกแล้วข่าวมันก็ยิ่งป้อนอยู่ตลอดแต่ไม่จำเป็นต้องไปฟังซ้ำๆซ้ำๆฟังซ้ำมันใหญ่ ไอ้โควิดมันก็ใหญ่เหลือเกิน นะคะหันไปไหนก็โควิดไอ้หันไปไหนก็โควิดไอ้ที่แรกไอ้ไอ้โควิดมันเล็กจี๊ดเดียวแต่ตอนนี้มันโคตรใหญ่ เพราะเราไป รดน้ำพรวนดินให้มัน นะคะสื่อก็รดน้ำพรวนดินให้มันจังป้อนจัง นะ ดีค่ะเนาะมองอีกมุมหนึ่งดีเพราะเรารู้ข่าวแต่แต่เราต้องฉลาดที่จะ เราจะไม่เก็บ ความกลัว เราจะไม่เก็บคำพูดลบและ ความกลัวต่างๆไว้ในไว้ในความคิดไว้ในหัวใจไว้ในจิตวิญญาณของเราเราจะไม่เก็บ จะบอกว่า เพชรไม่เห็น ยังไม่เคยเห็นอะไรนะคะในโลกใบนี้นะคะ ที่จะเป็นอะไรที่มัน อัศจรรย์ที่มันทรงพลังที่สุด เกินมนุษย์ เพชรยังไม่เคยเห็น ค่ะเพชรยังไม่เคยเห็น มนุษย์นี่แหละ สุดยอดแล้วค่ะคุณ มนุษย์นี่แหละ เก่งกว่าเชื้อโรคทุกอย่างเก่งกว่าทุกอย่างเลย เอาชนะได้ทุกอย่างเลย เพียงแต่คุณ ต้องรู้ เพียงแต่คุณ ต้องฝึก ค่ะ เข้มเข้มข้นเข้มข้น เข้มข้น ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วค่ะผ่านมาแล้ว มีประสบการณ์แล้วมีประสบการณ์มีประสบการณ์ก็ใช่ว่าจะเก็ตนะคะคุณเนี่ย ที่เขาบอกว่าเฮ้ยทำไมมันซ้ำๆทำไมมันโดนซ้ำๆทำไมมันเสียใจซ้ำๆทำไมมันถูกหลอกซ้ำๆมีประสบการณ์ก็ใช่ว่าจะเก็ต ออกจากจุดนั้นได้เสมอไปไม่ใช่นะคะ แต่ ประสบการณ์ของเพชรอะ เพชร ขอ ขอพลัง ขอพลัง จากพระเจ้าที่เพชร เชื่อ และศรัทธา ขอพลังในการที่จะ เดินไป แก้ไขปัญหาในชีวิต ขอหนทางขอสติปัญญา พระวจนะคำวันนี้ นี่คือ หนทาง นี่คือปัญญาของพระเจ้า ชีวิตที่เหลืออยู่เพชรไม่ได้เดินตาม มนุษย์ ไม่ได้เดินตาม คำพูดของมนุษย์ไม่ได้อิงกับ ผู้ใดนะคะ แต่ เพชรเนี่ย อิงกับพระวจนะคำของพระเจ้า เดินตามพระวจนะคำของพระเจ้า ท้องจะอิ่ม ก็ผลแห่งปากของตน ฉะนั้น จะพูดดีหรือ พูดร้ายก็ต้องพูดถูกไหมคะ ฉะนั้น มันจะดียิ่งกว่าไหมคะ พูดดีแล้วชีวิตเราดี <laughs> เนาะ เพชรเชื่อว่าทุกคนที่ที่ดู วิดีโอของเพชรนะคะเพชรเชื่อว่าคนคนนั้น เป็นคน เป็นคนที่ มีสายตาที่ ที่มองได้ลึกนะคะ สัมผัสได้ว่าเพชรกำลังสื่ออะไร แล้วคนคนนั้น เพชรเชื่อว่า เป็นผู้ที่มีปัญญา เป็นผู้ที่ฉลาดเลือก เลือกที่จะ มาฟัง เคล็ดลับหรือกุญแจสำคัญในการ ดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายนะคะขอพระเจ้าอวยพร ในการที่เข้ามา รับฟังนะคะก็จะบอกว่าหัวใจของเพชรเนี่ย มีความรักค่ะความรัก อยากแบ่งปันสิ่งดีๆที่เพชรได้รับมา ได้รับมา เพชรไม่อยากเก็บไว้คนเดียว หากตายไปก็ไม่อยากให้ตาย ไปกับตัวของเพชรเองเพชรอยากจะแชร์ออกไปแบ่งปันออกไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ หาก ผู้ใดที่เข้ามาฟังนะคะแล้วเห็นว่ามันเกิดประโยชน์ แก่ตัวเองและคนที่ที่เรารักนะคะเพชรเชื่อว่าคุณก็จะไม่นิ่งดูดายเพชรเชื่อว่าคุณก็จะแชร์ส่งต่อ สิ่งดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก และเพื่อนและ กับ คน ที่อยู่ในชุมชน อย่าลืมนะคะว่าเรา ตัวเราเองหนึ่งเดียวนี่แหละค่ะ คนเดียวนี่แหละเริ่มจากคนเดียวนี่แหละ มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มหาศาล ค่ะแล้วเพชรก็เชื่อเพชรก็หวัง เพชรหวังและเชื่อว่า เริ่มจากจุดเล็กๆกลุ่มของเรานี่แหละค่ะ จะเป็นพลังที่ส่งต่อ ไปสู่คนทั้งประเทศของเรา คนทั้งประเทศของเราจะเป็นคนที่มีความสุข <laughs> นะคะเรามา ร่วมเชื่อไปด้วยกันขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะพระเยซู รักคุณมากที่สุดเท่ากับชีวิตของพระองค์นะคะ เพชรก็รักคุณมากที่สุดเช่นกันขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ